คุณเล่น Twitter อยู่หรือเปล่าครับ หรือบางทีคุณอาจจะสนใจขายของบน Twitter เรื่องผู้ติดตามเนี่ยนะครับ หรือว่า follower เนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญมากเลยใน Twitter นะครับ วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคที่จะช่วยให้คุณเพิ่มผู้ติดตามบน Twitter ได้ครับ สวัสดีครับ ผมวรัทภพ รชตนามวงษ์นะครับ ถ้าคุณเข้ามาดูคลิปนี้แล้วยังไม่ได้กด subscribe ช่องของผมนะครับ ก็รีบกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ ผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการขายของ Twitter นะครับ ซึ่งเป็นชุดวิดีโอเลยนะครับ มีประมาณ สอง สาม สี่ คลิปนะครับแล้วก็ผมยังมีชุดวิดีโอเกี่ยวกับการขายของออนไลน์ในที่อื่นๆอีกนะครับ เช่นทาง Facebook ทาง Lazada ทาง Shopee พวกนี้นะครับ รวมทั้งยังมีวิธีสั่งของจากจีนอีกนะครับ ซึ่งคลิปพวกนี้ให้ไปฟรีๆนะครับ สอนไปฟรีๆทาง YouTube แบบนี้นะครับ คลิปของผมเนี่ยมี หนึ่งพัน กว่าคลิปแล้วนะครับ คุณสามารถหาชื่อคลิปนะครับ แล้วก็ตามด้วยชื่อวรัทภพเนี่ยทาง YouTube นะครับ คุณคิดอะไรออกคุณลองหาดู ส่วนใหญ่คุณจะได้คำตอบจากคลิปของผม ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าคุณสนใจขายของออนไลน์นะครับ แล้วบอกว่าโอ้ดูคลิปก็เยอะนะฮะ อยากจะอ่านเป็นตัวหนังสือบ้างก็ ลอง เอาเล่มนี้ไปอ่านนะครับ เป็นหนังสือแจกฟรีนะครับ ปกติ สามร้อยห้าสิบ บาทฮะ เพียงแค่คุณช่วยนะครับ ค่าขนส่งแล้วก็ค่าเจ้าหน้าที่จัดการออเดอร์แค่ไม่กี่บาทเท่านั้นนะครับ หนังสือแจกฟรีไปนะครับ หนังสือเล่มนี้จะทำให้คุณเริ่มขายของออนไลน์ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็รู้ว่าขายอะไรดี คือหาอะไรมาขายดี ขายที่ไหนได้บ้าง แล้วก็ทำยังไงให้ทุกๆที่ขายดีนั่นเองนะครับ หนังสือเล่มนี้ แจกไปแล้วมากมายหลายหมื่นเล่มนะครับ คุณพลาดหรือเปล่า ก่อนที่ผมจะไม่แจกฟรีนะครับ ก็ติดต่อเลยนะครับ ทาง ไลน์ แอดวรัทภพมีแอดนำหน้า หรือจะกดลิงก์ใต้คลิปวิดีโอที่ YouTube นี้นะครับ หรือใต้ Facebook นะครับ ก็จะอยู่บริเวณคอมเมนต์นะครับ จะมีลิงก์เข้าไปที่เว็บไซต์ลงทะเบียนได้โดยตรงเลยครับ อ่าโอเคครับ เพิ่มยอดผู้ติดตามหรือว่า follower เนี่ยทาง Twitter นะครับ ทำยังไง ผมมอบหมายหน้าที่นี้ให้กับเจ้าหน้าที่ที่เชี่ยวชาญ Twitter ของผมนะครับ ไปชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ สอง อาทิตย์ก่อนหน้านี้นะคะ เราพาทุกคนไปสมัคร Twitter นะคะ แล้วก็พาไปเรียนรู้กับ Twitter นะคะ เรียกได้ว่าใครที่ไม่เคยรู้จัก Twitter มาก่อนนะคะ ไม่รู้ว่าต้องเล่นยังไงนะคะ ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วเนี่ยน่าจะได้เรียกว่ารู้ลึกมากๆเลยนะคะ ก็คลิปนี้นะคะก็จะเป็นส่วนที่สำคัญเหมือนกันนะคะ หลังจากที่ไปเรียนรู้แล้วนะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับว่าเรานะคะจะเพิ่มนะคะผู้ติดตามหรือว่า follower นะคะใน Twitter ได้ยังไงนะคะ สำหรับคนที่ขายของออนไลน์นะคะ เรียกได้ว่าผู้ติดตามเนี่ยก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเลยนะคะ เพราะว่าจะเป็นการสร้างความเชื่อถือ ความน่าเชื่อถือนะคะ ให้กับลูกค้านะคะว่าร้านของเราเนี่ยเชื่อถือได้ไหมนะคะ มีลูกค้าไหม มีคนติดตามไหม เขาก็จะดูส่วนนี้เป็นส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งนะคะ ส่วนวิธีการนะคะที่จะเพิ่มผู้ติดตามวันนี้เรา list มานะคะ เรียกได้ว่าใน Twitter เนี่ยนะคะ ชอบใช้กันทั้งนั้นเลยค่ะสำหรับวิธีการแรกนะคะ นั่นก็คือวิธีการแจกของนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแจกของนะคะ ของกินของใช้นะคะ เครื่องสำอางสกินแคร์ เพราะว่าการแจกของเนี่ยก็ส่วนมากกติกาเขาก็จะให้นะคะ ทุกคนเนี่ยมารีทวิตนะคะ แล้วก็มา follower หรือว่ามา follow มาติดตามเราก่อนนะคะ ถึงจะมีสิทธิ์ในการลุ้นรับของรางวัลนะคะ บางคนนะคะก็อาจจะแจกเลยก็ได้นะคะ แบบว่าให้แค่มารีทวิตนะคะ มาติดตามนะคะ หรือบางคนก็อาจจะให้เล่นเกมด้วยนะคะ เช่น สมมุติว่าอ่ะมีคำถามแบบนี้มาให้ทุกคนมาร่วมเล่นเกม แล้วเราก็จะประกาศผลวันนั้นวันนี้นะนะคะ ส่วนเราเนี่ยจะเลือกผู้โชคดียังไง ส่วนมากเขาจะสุ่มค่ะ ก็คือเอารายชื่อผู้ที่เข้าร่วมเล่นเกมเนี่ยไปสุ่มในโปรแกรมสุ่มผู้โชคดีอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ถ้าทุกคนนะคะเห็นในอย่างตัวอย่างเห็นไหมคะ เขาบอกว่าแจกเงินนะคะของขวัญปีใหม่เนาะ กติกาก็แค่รีทวิตบวก follower หรือว่าติดตามเขานะคะ ประกาศผลวันที่เท่านี้เท่านี้แล้วก็ใส่ hashtag นะคะอ่ะอย่างคุณคนนี้นะคะบอกว่ากิจกรรมของแจกเดือนมกราคมนะคะเขาจะจะแจกอัลบั้มนะคะ กติกาก็มีแค่สุ่มจาก follower เท่านั้น ก็คือสุ่มจากผู้ติดตามเขาเท่านั้นนะคะ คนที่ติดตามเขา แล้วก็รีทวิตโพสต์นี้นะคะ แล้วก็เห็นไหมเขาก็จะให้ทุกคนตอบคำถามอะไรแบบนี้นะคะ จับรางวัลวันที่เท่าไหร่ เขาก็จะแจ้งนะคะ อย่างคุณคนนี้เขาก็แจกลิปสติกนะคะ เห็นไหมคะ กติกาก็แค่ อาร์ ที ก็คือ retweet นะคะ บวก follow ก็คือบวกติดตามเขานะคะ เขาก็จะแจกแล้วเขาก็จะบอกด้วยนะว่าสุ่มผู้โชคดีวันที่เท่าไหร่ พร้อมกับใส่ แฮชแท็ก แจกของแบบนี้นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันนะคะ แจกของหนึ่งรางวัลนะคะ ประกาศผลวันที่เท่าไหร่ กติกาก็คือทำอะไร follower ก็คือติดตามเขา บวก retweet นะคะ แล้วก็ รีทวิต ที่เขาปักหมุดไว้อะไรแบบนี้นะคะ ก็ใส่ แฮชแท็ก แบบนี้เหมือนกันนะคะ ซึ่งการแจกของเนี่ยน่าจะเป็นวิธีที่เรียกคนเข้ามาติดตามได้มากที่สุด เพราะว่าเขาก็มีกติกาว่าต้องติดตามก่อนค่ะ และจะทำยังไงให้คนติดตามเหล่านี้มาติดตามเราแล้ว แล้วก็ไม่ unfollow เราหรือว่าไม่ไม่เลิกติดตามเรานะคะ ก็คือเราต้องมีกิจกรรมแจกของหรือว่ากิจกรรมให้คนเข้าร่วมสนุกแบบนี้อยู่เรื่อยๆนะคะ แล้วเราก็ระหว่างนี้ก็มีการขายของด้วยนะคะ แล้วก็มีการแจกของเล็กๆน้อยๆเพื่อสร้างปฏิสัมพันธ์ร่วมกับคนอื่นๆใน Twitter แบบนี้นะคะ เขาก็จะผู้ติดตามเขาก็จะรู้แล้วว่าอ๋อเดือนนี้เรามีกิจกรรมมาตลอดเลยนะคะ เขาก็จะติดตามเราไว้ตลอดแบบนี้ค่ะ ผู้ติดตามก็จะไม่หายไปไหนนะคะ วิธีที่สองนะคะก็คือการให้ความรู้นะคะในเรื่องต่างๆนะคะ เช่นสมมุติว่าอย่างอาทิตย์ที่แล้วนะคะ เราขายกิมจิใช่ไหมคะ เราก็อาจจะให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกิมจิ หรือว่าประวัติศาสตร์เกาหลี หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับสินค้าเราก็ได้ หรือว่าเป็นเรื่องเล่าที่หลายๆคนน่าจะสนใจนะคะ อย่างเช่นวันนี้คุณคนนี้เขามาเล่าเรื่องแบบว่าเขาแต่งนิยายนะคะ แล้วเขาก็มีคนที่แบบว่าแต่งนิยายแล้วเนื้อเรื่องของเขาเนี่ยมันมีเกิดขึ้นในชีวิตจริง แล้วมีคนมาเล่าให้เขาฟังนะคะ ว่าแล้วเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นเหมือนในนิยายของคุณเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็มาเล่าต่อนะคะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่ามียอดรีทวิตเนี่ยตั้งห้า ห้าสิบเอ็ดจุดแปด เค นะคะ ก็ ห้าหมื่น เลยนะ แล้วก็มีคนที่แบบมาแสดงความคิดเห็นเนี่ยตั้ง หกสิบสาม มีคนกดใจ หมื่นห้าพัน นะคะ เรื่องเล่าแบบนี้ก็น่าสนใจนะคะคนคนนี้นะคะมาบอกเรื่องว่าราคาปุ๋ยขึ้นมาจากเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่เห็นไหมคะ ยอดรีก็ สองหมื่นหกพัน นะคะ คนคนนี้มาบอกเรื่องธนาคารเนาะ ธนาคารมี สี่ร้อย ครั้งขึ้นไปเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็เนี่ยเขาก็มาเล่าให้ฟังแบบนี้นะคะ เราก็สามารถที่จะสร้างคอนเทนต์ หรือว่าไปหาข่าวหาข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นความรู้เนี่ยมาบอกกล่าวให้กับทุกคนก็ได้นะคะอ่ะคุณคนนี้บอกว่าอ่ากลับบ้านตีสองได้ฟังประสบการณ์ชีวิตจากลุงขับแกร็บว่ายังไงยังไง เขาก็มาเล่านะคะว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ แล้วก็มีคนสนใจมากเห็นไหมคะ สามสิบหกจุดแปด เค เลยของคนที่รีทวิตหรือว่าแชร์นะคะ นี่คุณคนนี้ก็เหมือนกันบอกว่ามาเล่าเรื่องของซีรีส์เกาหลีนะคะ เรื่องนี้ว่าเป็นยังไงนะคะ เห็นไหมเขาก็จะชวนทุกคนอ่านต่อในเมนชั่น แล้วก็กดเข้าไปดูได้นะคะ ว่าเขาเล่าเรื่องอะไรบ้างนะคะยอดรีก็ หมื่นห้าพัน นะคะ เยอะเหมือนกัน อันนี้ก็ประวัติศาสตร์นะคะ เรื่องเล่าของสีชมพูนะคะ ว่าเป็นยังไงนะคะ เกิดขึ้นได้ยังไง แบบนี้นะคะ เราก็สามารถหาเรื่องเล่าหรือว่าให้ความรู้เนี่ยมาให้ทุกคนแบบ เราจะโพสต์หรือว่าทวิตได้ทุกวันก็ได้นะคะ หรือว่าจะทำสม่ำเสมอเป็นประจำแบบนี้คนก็จะเห็นแล้วว่า อ๋อ เราเนี่ยนอกจากแบบไม่ได้แบบขายสินค้านะ ยังมีให้ความรู้ด้วย ยังมีแบบเรื่องเล่าสนุกๆมาเล่าให้ฟังด้วยค่ะสำหรับวิธีที่สามนะคะ ก็จะเป็นวิธีการที่เราจะโพสต์นะคะ หรือทวีตแชร์นะคะ คลิปตลกหรือว่าโพสต์ตลกที่แบบว่าเอาไว้ผ่อนคลายนะคะ ให้กับชาวทวิตนะคะ แบบว่าดูแล้วตลกนะคะ เราสามารถที่จะเอาแบบว่าคลิปของเราที่สร้างขึ้นมาเองก็ได้ หรือว่าลองไปเอาคลิปที่ของคนอื่นมาก็ได้นะคะ เพราะว่าใน Twitter อ่ะ มันไม่ใช่การสร้างรายได้เนาะ เราก็สามารถที่จะเอาไปเอาคลิปคนอื่นมา แล้วก็ให้เครดิตเขาก็ได้ว่าเจอคลิปของคุณคนนี้นะคะ เจอมาตลกมากเลยนะคะ แล้วถ้าคนเห็นเขาชื่นชอบ เขาก็จะมารีทวิตเราแบบนี้ ก็จะเป็นการที่เราสร้างคอนเทนต์นะคะ แล้วก็สร้างแบบปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นนะคะ ก็ทำให้คนเขาแบบว่า เข้ามาติดตามเราบางคนเนี่ยนะคะเขาเครียดๆจากชีวิตประจำวันแล้วถ้าได้เจอแบบคอนเทนต์ตลกหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะติดตามบัญชีนั้นไว้เพื่อแบบว่าเอาไว้ดูคลายเครียดนะคะแล้วก็เมื่อเขาดูคลายเครียดแล้วเขาก็จะเอ๊ะเขานี้แบบน่าสนใจอ่ะหาอะไรมาแบบให้ให้ขำตลอดเลยเขาก็จะมาดูเอ๊ะเขาตกลงเขาทำอะไรกันแน่อ๋อเขาขายของด้วยอะไรอย่างงี้นะคะก็ เขาก็อาจจะซื้อเราสินค้าเราได้ด้วยนะคะนอกจากการติดตามของเราแล้วนะคะก็ลองหาอะไรที่ตลกๆมาผ่อนคลายให้กับคนอื่นดูนะคะอาจจะเหมือนกันเลยเหมือนกับเมื่อกี้เลยอาจจะอัพแบบเป็นประจำนะคะหรือว่าทุกอาทิตย์แบบนี้ก็ได้ค่ะ สุดท้ายเลยนะคะวิธีการที่จะหาผู้ติดตามเราเพิ่มขึ้นก็คือให้เรานะคะไปมีปฏิสัมพันธ์นะคะกับทวิตของคนอื่นนะคะหรือการไปพูดคุยกับคนอื่นมากขึ้นเช่นเราไปเจอทวิตที่มีคนรีเยอะแล้วก็มีการพูดคุย mention กันเยอะเนี่ยเราก็ไปพูดคุยกับเขาบ้างนะคะไปแบบไปทันกระแสกับเขาบ้างหรือว่าไปพูดคุยในแฮชแท็กที่เป็นกระแสแบบนี้ค่ะไปแบบคุยแบบสม่ำเสมอเรื่อยๆเลยนะคะก็ลองดูนะคะว่าอันไหนที่แบบว่ามีคนที่เขาพูดคุยกันเรื่อยๆมียอดมีมียอดรีทวิตเยอะๆนะคะแล้วก็ลองแบบไปพูดคุยกับเขานะคะอาจจะลองหาดูในแฮชแท็กที่เป็นกระแสนะคะหรือว่าจากคนที่เราไปติดตามเขาก็ได้นะคะก็มันก็จะมีแบบให้พูดคุยอยู่เรื่อยๆเวลาที่คนอื่นเข้ามาเห็น account ของเราหรือบัญชีของเราเนี่ยเอ๊ะทำไมเห็นคนนี้แบบอยู่ตลอดเลยเขาทำอะไรกันแน่เขาแบบยังไงเห็นเขามาพูดคุยมาโต้ตอบมาแบบมาอะไรตลอดเลยอย่างนี้นะคะบางทีเขาก็จะกดเข้ามาดูในบัญชีของเราอ๋อเขาขายของอันนั้นอันนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเราไปพูดคุยในแนวที่แบบว่าบางทีเนาะไปสร้างเสียงหัวเราะหรือว่าไปให้ความรู้หรืออะไรที่มันแบบเป็นประโยชน์นะคะหรือเขาชอบเนี่ยแน่นอนว่าเขาต้องตามมาในบัญชีของเราแน่ๆค่ะแล้วก็พอเขาเห็นว่าเราขายสินค้านะคะเขาก็จะอยากอุดหนุนสินค้าของเราด้วยหรือว่ามาเป็นหนึ่งในผู้ติดตามของเราด้วยนะคะก็ทุกคนก็ลองเอาสี่วิธีนี้นะคะลองไปใช้กันดูรับรองว่าถ้าใช้ครบทั้งสี่วิธีนี้พร้อมๆกันเลยได้ก็ยิ่งดีหรือว่าลองเลือกใช้สักอย่างหนึ่งก่อนก็ได้ค่ะที่แน่ๆก็คือจะมีคนมาติดตามเราเพิ่มขึ้นอย่างแน่นอนเลยค่ะหรือถ้าใครนะคะมีทริคเด็ดๆนะคะที่เพิ่มเติมนอกจากนี้เนี่ยก็สามารถมาคอมเมนต์ได้เลยนะคะว่ามีอะไรบ้างก็จะได้แชร์ให้กับเพื่อนๆนะคะหรือว่าคนอื่นที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะเขาก็จะได้อ่านแล้วก็เอาไปใช้ด้วยนะคะหรือถ้าใครนะคะอยากให้ทำคลิปแบบไหนประมาณไหนนะคะก็สามารถที่จะพิมพ์คอมเมนต์แนะนำมาได้เหมือนกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังอย่างยิ่งว่าทุกคนจะได้รับประโยชน์นะคะก็เจอกันคลิปหน้านะคะทุกคนวันนี้ก็ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
เป็นไงบ้างครับไม่ได้ยากนะฮะทำตามได้ง่ายๆเลยนะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือคุณจะต้องตั้งใจทำนะครับไม่ได้บอกว่าเอ้ยฉันโพสต์ไปแล้วนะฮะฉันไป เอ่ออะไรนั่นนี่ตามที่แนะนำแล้วแต่ทำไมไม่มีคนติดตามเพิ่มขึ้นคุณอาจจะทำไม่ต่อเนื่องนะคุณทำแค่วันเดียวมันจะไม่มีคนติดตามหรอกคุณทำเดือนเดียวไม่มีคนติดตามหรอกนะครับคุณอาจจะต้องทำเป็นหลายๆเดือนหรือว่าบางทีอาจจะต้องเป็นปีๆนะเพราะมันขึ้นอยู่กับว่าคุณทำได้ได้ดีแค่ไหนด้วยไงแล้วก็สิ่งที่คุณขายหรือว่าธุรกิจของคุณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณแชร์ไปที่คุณทวีตไปนั่นนะมีคนสนใจมากแค่ไหนไงผมผมเห็นหลายๆคนแล้วนะฮะคนติดตามตอนแรกเนี่ยคือแค่หลักสิบหลักร้อยนะครับแต่พอมาถึงอีกช่วงหนึ่งแค่เดือนเดียวฟุบขึ้นมาทีหลายหมื่นหลายหมื่นคนติดตามเลยนะครับฟุบไปอีกเดือนนึงเป็นหลายแสนคนติดตามเพราะว่าเขาไปทำเรื่องที่มันได้กระแสในตอนนั้นพอดีนะครับยังไงก็ทำกันไปเรื่อยๆอย่ายอมแพ้ก็แล้วกันนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ผมนะครับแล้วก็อย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับคนที่เขากำลังสนใจเรื่อง Twitter อยู่นะครับสุดท้ายนี้อีกครั้งหนึ่งครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง YouTube ของผมไว้นะครับเพราะว่าผมมีคลิปดีๆแบบนี้ทุกๆสัปดาห์ครับสำหรับวันนี้จบลงเท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ